จะใส่เสื้อทำไม
ครับสวัสดีครับ
อ้าว
วันนี้พาครอบครัว
มาเที่ยวทะเลน้ำจืด
มา เที่ยว บึงน้ำจืด
ทะเลน้ำจืด
เด็กๆสวัสดีค่ะเดี๋ยวยกมือหน่อยบ๊ายบาย
กินกะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะดูมาเล่น จับ กุ้งค่ะ
มาจับ
มาทำอะไรนะคะบอกพูดใหม่
อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะด้วย
จับกุ้งกุ้ง
สวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะ
ไปจับกุ้งก่อนนะ
เชฟมาทำอะไรลูก เชฟมาทำอะไร
จับกุ้งครับ
ไปจับกุ้ง
ไปจับกุ้งกันใช่ไหม
เชฟบอกจับกุ้งสิเชฟบอกจับกุ้งครับหันหน้ามาบอกจับกุ้งครับ
รอตรงนี้แหละลูกเดี๋ยวตา ไปเดินเดินลุยไปเลย
อยู่นี่แหละลูก
อ่านี่ทีมงาน
เดี๋ยวรอตรงนี้แหละลูก
เอา
เอาตามไปเลยอ่ะ
มองไหนเนี่ย ตามทำไมล่ะเขาเอากระป๋องไปแล้ว
ไม่ให้หนูไป
เราเดี๋ยวเราไป
เอานี่ไปด้วยเดี๋ยวเพิ่มได้เยอะ
เอาเอารองเท้าไว้ข้างบนนี่แหละอ่ะ
ไม่ต้องคุยอ่ะ
เดี๋ยวมันหนีบ
อย่าพูด
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปเอากุ้งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกุ้ง
จะ
เด็กๆเด็กๆอยู่ข้างบนก่อนค่ะ
จะกลับ จะกลับขึ้นมาเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาให้ดูค่ะ
จะจับ
เด็กจะจะจับโอเคเดี๋ยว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 เอามาให้นะ
ค่ะ จับ ใช่ใช่จับได้เนอะ
นี่ อ่า
ไป
เอาไปยืนดูไปดูใกล้ๆก็ได้เอาไปดูไปยืนดู เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีหากุ้งนะครับ วิถีชีวิตคนภาคอีสานนะครับ อันนี้เป็นบึงธรรมชาตินะครับ บึงธรรมชาติ ถ้าคนภาคอีสานเขาเรียกว่าเรียกชลประทานนะครับ เราก็ ไปดูนะครับว่า หากุ้ง ไปดูกุ้งกันวันนี้ว่าเราจะได้กุ้งหรือเปล่านะ นะครับนี่คือที่เห็นอยู่นี่คือ บึงธรรมชาตินะครับ นี่ก็คุณลุงนะครับ
เนี่ยขี้วัวอ่ะ
คุณลุงก็กำลัง จะไปดูกุ้งนะ
แม่อยากได้ขี้วัวก็มาตัดสิเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นธรรมชาตินะ อยากให้เพื่อนๆถ้าคน
แม่กระดกเดียว
คนภาคอีสานจะรู้นะครับ
กระดกเดียว
กลิ่นโคลนนะครับ กลิ่นโคลนเนี่ยมันจะ ไม่เหมือน กลิ่นอะไรนะมันจะเป็นกลิ่นธรรมชาติของมัน เดี๋ยวเรา
มาเร็ว ถอดรองเท้า
นะครับ
ถอดรองเท้า
คุณลุงคุณลุงก็กำลังเอากุ้งอยู่นะ
ถอดกางเกงแล้วมาเร็ว
เด็กๆอยู่ตรงนั้นแหละลูก
เหม็น
เหม็น
ควายมันมา
ปักควายไง
อืม
อันนี้ลงทุนนะเราเดินลุยเลย ลงไปเพื่อถ่ายทำให้ดูนะครับว่า
โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่
นะ เราไปดูวิธี วิถีนะครับ หากุ้งนะฮะ นี่คือเราจะมาดูกุ้งกัน มาหากุ้ง คุณพอดีคุณลุง
อ้าวแล้วพ่อใหญ่เรือมันมันจมเงี้ย จมไว้เองเหรอ
ถ้าไม่จมมันมันมันจะลอยหนีไง มันจะลอยหนีต้องจมมา
แล้วเวลาจะเอาขึ้นเอาขึ้นคนเดียวไหวไหมเนี่ย
ไหวก็วิทน้ำออกไง ต้องวิทน้ำออกไง โอ้โหจะล้ม
เดี๋ยวให้
นี่นะ
ถ้าไม่เอาน้ำโปไปนี่ไฟมันเหยียบ ไฟมันจะเหยียบเบิ้ลไง เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวตาทำเอง
มาดูกุ้งกันนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะบอก
ถ่ายอยู่นี่
อืม
ถ่ายที่ตีนใช่ไหมที่เหยียบใช่ไหม ใช่ป่าวะ ไม่ใช่
อันนี้เรามาดูกุ้งฝอยกันนะครับมาหากุ้งฝอยกัน
ตาจะบอกวิธีเอา
อืม
โดยคุณลุง นี่
หนามไผ่
อืม
อืม
ถ้าทุกปีนี้เข้าดีเลย ถ้าปีนี้มันจะมีไหมยังไม่ยังไม่เคยเลยเป็นครั้งแรกเลยเดี๋ยวนี้
เล่นน้ำก่อนได้ไหม เอ๊ะบอกมีปิงด้วยอ่ะ
มันก็ มีบ้างเลย
มันจะมีมั่งแล้ว
มันคงไม่กัดเราเร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง
อืม กุ้งกัน
โอ้ยขึ้นแล้ว นี่ไง เห็นปะ
อืมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า
ใช่ปะ มีอะไรมาขายวะ
ขายกับข้าวไง
เข้า
ให้มันรอก่อน
ไม่ลงมาหรอกแม่มันลื่น
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ไม่ต้องพามันลงมาหรอกลื่นลื่นลื่น
ไม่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 
เรืออะไรเรือจม
เรือมันจมอยู่ลูก ลงไม่ได้ลงไม่ได้
เรือว่าเรือจม
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวจะพาไปเล่นที่น้ำล้น
เดี๋ยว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 ตาพาไปเล่นที่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวดูกุ้งก่อนนะลูกนะ
ไอ้แสบมันจะลง
โอ้ยแสบเขาจะลงมาเล่นไม่ได้ลูกตรงนี้เล่นไม่ได้
ไม่พาเขาไปเที่ยวทะเลมารอบนึงติดใจว่าอยากไปทะเลป้า
นะครับ
ตรงนี้ตรงนั้นมันมีปูนมีอะไรมันเล่นสบายตรงนี้มันเล่นไม่ได้หรอกมันเป็นที่โคลน
ไปทะเล เออ เว้ยทำไมไผ่ที่นี่มันเป็นหนามหมดเลยอ่ะ
มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันจะวิ่งออกเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งไปทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันรอก่อน
ไผ่มันเป็นหนามหมดเลยเก็บ
มันย้อนแสงนะครับถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็
รถเรามันจะเปียก
ขออภัยนะครับทุกคน นี่เราดูวิถีชีวิตนะครับ นี่ของคนต่างจังหวัด
เอ้ย
มีเขาก็มาหาเหมือนกัน
อะไรน่ะ
ควายไง
เหรออ้าวนึกว่าเรือ
ควาย
ควายไงควาย
อันนี้เลยตาเอา
ควายลงเล่น
เฮ้ยนึกว่าเรือ
ควายกินน้ำไง
เหรอ
ไกลนะ นะครับ
เอาน้ำมาโปกไว้ควายมันจะเหยียบนั่น
อืม
อ๋อ
ก็เลยเอาน้ำถ้าไม่เอาน้ำมัน
นี่นะครับ นี่คุณลุงก็ กำลังนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะดูว่ากุ้งมันได้เยอะไหมครับ ทีนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ
เรือจมไปหลายลำเลย
อ๋อโดนโดนปืนใหญ่ยิงเรือเลยจมไง โดนปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงเรือจมเลย
ตีเกาะตูดแล้วมึงวิ่งกระเจิง
อืม
เอาไงต่อพ่อใหญ่
ยกผ้าเขียวให้พ้นน้ำเลย
ยกยกยกให้มันพ้น
ไม่ไม่ยกยกให้พ้นน้ำอย่างนี้ไงให้มันออกได้นะ มัด
อ่ะไปทางนู้นอ่ะน้ำมันที่
น้ำมันทิ่ม
ต้องให้มันอยู่เหนือน้ำ โอ้โห
เดี๋ยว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 
โอ้โหเตะไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเตะต่อต่ออยู่ใต้น้ำ
นะ
ต่อเบลเลอร์เลย
ปลาดุกทำไมตายวะ
หืม จุก
ปลาดุกตาย
โดนควายเหยียบดิ
ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมัดก่อนนะ ให้มันวิทย์ให้มันพ้นน้ำไม่เนี่ยนะ
อ่ะตรงนี้อ่าเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ยังยังไม่พอ นี่
อ๋อไอ้ที่วิ่งอยู่ไม่ใช่กุ้งพี่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไหน
เนี่ยตัวเล็กๆดำๆเนี่ยมันไม่ใช่กุ้งแมงดาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยตัวเล็กๆดำๆเนี่ยนะ แมงดาปะเนี่ย
มัน
ใช่ไหมพ่อใหญ่
มันไม่รู้มัน
ไหน
ตัวอะไร ดำๆเนี่ยอุ้ย
น้ำเด้อน้ำเด้อ
ระวังหนาม
น้ำต้ม เอ้า
พ้นน้ำไหมยัง
จัดการเลย
เดี๋ยวยกน้ำออก
ฮะต้องยกด้วยเหรอ
เอาไม่ออกจะยกยังไงอะ เดี๋ยวให้ลุงเอาหนามออกนะ
เอาน้ำออกหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำจำ
ถือไว้ก่อนเด้อ
เลือดแล้วล่ะดูท่อ
นะอะไร
โดนแล้วล่ะ
โดนน้ำ
โดนน้ำเนี่ย
เอามึงสักยันต์มาเต็มตัวมึงไม่เหนียวเหรอ
เขาไม่ได้สักมาเพื่อหนามไผ่
เอาเหรอ
เขา
กันทะลุปืนเหรอ
เออกันแต่ลูกปืน
กูก็กูก็เข้าใจว่ากันกันทุกอย่าง
เออ
ของกูสักมาเพื่อกันเมียด่านั่นเนี่ย
เออปิง
มึงจะถาม
ปิงปิง
มึงจะถามหามันดิ
ปิงปิงมันก็แดกได้
มึงจะไปถามหามันเนี่ยมันอยู่ของมันดีๆแล้ว
เออ ปิงก็แดกได้ กูไม่ได้สักกันปิงไว้
เออกูสักกันเมียด่า
เอายกไม้ออกเลย
ไปเลย
เอายกออกยกไม้ออก
นี่ตามหลักแล้วเราไปตลาดเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้นะ
ไม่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 นะเอาไปเลย
อืมตลาดมันกินง่ายเกินไป
เหรอ
อืม
เราต้องเอาแบบนี้เหรอ
ต้องเอาแบบนี้
พี่พี่ไอ้ไอ้ตรงของพี่ไอ้ตก
อ่า
อย่าให้ตกเด้อมันออกได้นะอย่าให้มัน
มา
อ่าอ่า
ไอ้เหย่าปะ
ไม่ก็ต้องยกยกออกเลย
เหรอ
ยกออกหมดนี่
นี่จมเรือทับพม่าไว้สองลำ
อันนี้ อันนี้คือวิธีการหากุ้งนะครับหากุ้ง ของคนภาคอีสานนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับมาชมในในนี้ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขออภัยพอดีถ่ายย้อนแสงนิดนึง
ไม่ใช่
หอยเชอรี่ นะปล่อยเถอะ
หอยเชอรี่ด้วย
พ่อพ่อไอพ่อใหญ่ป่ะ
หอยเชอรี่สามโคกเปล่า
เรามาคืองานนี้โดยเฉพาะ
ดูทีมงาน
ไอเชฟมันจะมาเล่นน้ำอย่างเดียวโดยเฉพาะเหมือนกัน ตัวอะไรมันไม่ใช่แมงดาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่แมง
แมงดาเล็กโลแมงดามันไม่วิ่งอย่างนี้หรอ
ไอ้นี่
ตัวเล็ก
นะ
เสียบแล้ว หมดยัง จะมีไหมถ้าทุกปีมีเลยแต่ปีมันจะ
ยังยังอีก
แล้วมาทำคนเดียวอ่ะ
มี ทำคนเดียว
และที่ทำคนเดียวแล้วทำไง
แล้วเอาอย่างนี้แหละ
ก็วางวางวางแล้วก็นี่ตอนทำมันมันไม่ยากหรอก
เอายก
ไอตอน
อี
เลยยก
ที่ว่า
ตอนเอาขึ้นน่ะมันยาก
ยกอย่างนี้แหละ
ยกไปยกไปยกไป
รวบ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 นะ
รวบไป
เอาลูกเข้ากัน จะมีไหม
นี่
รวบรวบ
ยังไงมันก็ต้องติดตัวสองตัวแหละ กันขนาดนี้แล้ว
ทำไมเงียบเลย
นี่ไง
ทำไมเงียบเลยวะ
เงียบดิ บาน
อืม
ไม่เงียบหรอกมันยังไม่ถึง
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
เนี่ยยกนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยมันโอ้ยมีอยู่ลุง
มีบ้างเลย
มีหดป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีป่าน้ำ
อย่าให้ตกเลยอย่าให้ตกตรงนั้นเลย
เอาลุงเอาหัวหัวทั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดึงทั้งนั้นแล้ว
มันหมานไหมนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปรวบทั้ง
เออเอา
มีกี่อันเนี่ย
ยกตรงนั้น อันเดียวเลยแหละ
อันเดียว
มาร่วมร่วมยกมาร่วมกัน
นี่ รวบเลยรวบเลยรวบเลยฝั่งนู้นนะต้อง
ยกมาหมดเลยเอามาหมดเลย
ดึงดึงดึง
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นเออ
มาหมดเลย
เอาไอ้พวกนี้ออกก่อนได้ไหม
จอดจอดเข้ากัน
มันจะได้ปลาหรือจะได้กุ้งนะมาดูกัน
ได้แล้วแหละ อย่างน้อยก็ได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะได้อะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวลงเขาก่อน ลงมาก่อน
รวบกันรวบกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถแล้ว
ดูสิ
เฮ้ยได้ปลา เฮ้ยไอไออะไรนะ
โอ้
ปลาเข็ม
ไอ้
ปลาหมอ
นี่ โอ้ยไม่เข้าหรอก
กุ้งไม่มี มีปลาแค่
ไอ้ช่อนตัวเดียวเอง
โอ้ยมีปลาไอช่อนด้วย
ไอ้ช่อนตัวเดียว
ช้อนไงเห็นอยู่โดดอยู่ปลาเข็ม
ไอ้ช่อนตัวเดียวเอง
ปลาเข็มกินได้เหรอ
ได้หมดเลย
โอ้ไม่เห็นมีกุ้งเลย
กุ้งไม่ติดติดปลาอย่างเดียว
อืมสองตัวสามตัวนะเอ้ยติดอยู่ปลานะ
กับหอยเชอรี่
แล้วจะทำไง ตีตีน้ำอ่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้นไปเลยแล้วไป
ลากขึ้นไปเลย
ไป
จะไม่ทำหรอก
ไป
ทำก็ไม่ถูก
ได้แล้วเรียบร้อย ขึ้นเลย ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง ปวดปวดเยี่ยวเลย
กดไอ้นี้ก่อน
พอลงมาน้ำแล้วปวดเยี่ยวเลยนะเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ อยู่กันยาวๆไปครับนี่ครับชีวิตวิถีชีวิตของคนภาคอีสาน หากินหาอยู่หากิน ตาม นี่ครับ คนเฒ่าคนแก่เห็นลูกเห็นหลานกลับมาจากเมืองกรุง ก็ดีใจนะครับก็อยากให้มีอยากให้ลูกให้หลานได้กินของธรรมชาติตามเหมือนที่เคยกินมา ก็ชวนกันมานะครับหา มาดูกุ้งดูปลานะครับตามบ่อ คลองธรรมชาตินี่บึงธรรมชาตินะครับ ฝากกันด้วย
พ่อใหญ่แบกไหม
อืม อืม ไปแล้ว เราจะจับปลากัน นะครับ
อ๋อจะตากไว้ตรงนี้เหรอ
ไปแล้วครับ ดูครับ คุณลุงกับหลานเขย คุณลุงกับหลานเขยล่ากันไปนะครับ ไปแล้ว เอาใครมาอีกคนนะ
ได้ พูดไม่ได้ได้ไง มาระดับนี้แล้ว
ลุงเข้าห่มเลยลุง
เดี๋ยวจะตากไว้ตรงนี้เลย
อาจจะตาก
อ๋อเดี๋ยวลุงมันจะตักพยาง
ไปเชฟ
นี่ เอาได้ปลาช่อนได้ปลาช่อน ปึ๊บได้แล้ว
ดูสิ
อืม ภาษาอีสานเรียกปลาสะทง
แซงนั่นไง
ปากกาปากกา
ฮะ ไปแซงนั่นไง
เนี่ยสามสี่วันเอง
โอ้ไปก็กอาทิตย์
ที่
ลุงได้ปลาเยอะเปล่าพ่อใหญ่
ไปเป็นอาทิตย์วะ
มาดูตาดิตาได้ปลาเยอะไหม
ประมาณสี่ห้าวันเอง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้ปลาเยอะ
เดี๋ยวนะปลาเยอะปลาเยอะ
ไปก็อาทิตย์วะไป
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้
จ้า
ยได้ปลาสองตัว
ได้กุ้งกันหรือเปล่านะ
มีหอยด้วย
เอาไหมล่ะหอยเอาไหม
จ้า
มีหอย
มีหอยด้วยใครจะเอาหอย
<laughs>
เจ๊
เจ๊มาหอยด้วยเหรอ
เชฟจะเอาหอยเหรอ เอาไปทำอะไรลูก
อืม
ไปก้อยไปก้อย
อันนี้ปลาอันนี้หอย
หมดแล้ว
เอาใส่ด้วยกันเนาะ
ไอ้พวกอยู่ไม่ต้องเอาดอกเล็กๆขนาด
ปลา
โอ้
อืม
มีปลาตัวเล็กใหญ่
โอ้ไม่เห็นกุ้งมีกุ้งสักตัวเลย
มันมีกุ้ง
กุ้ง
ไม่มีเลยหมด
มีปลาสองตัวอีก
อื
มีปลาตัวเดียว
ม
ขอจับหน่อย
ฮะ
ขอจับหน่อย
หนูอยากจับเหรอ
ปากมือได้ลูก
ฮะ เดี๋ยวจะให้จับ
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ไม่มีหรอก
ขอจับปลาหน่อย
ปลา
ฮะ
เอาเอาเอาเชฟจับหน่อย
เอาจับดู
โอ้ยได้ตั้งหลายตัว
อืม
อิ่มแล้วงวันเนี้ย
จับหน่อยขอจับหน่อยเชฟจับเปล่า
เอามาเพื่อน
ขอจับ
เชฟจับปลาเปล่า
ได้เปล่าจับได้เปล่ากันคะ
นี่นี่
จับกันได้เปล่าคะ
จะตากให้มันแห้งใช่ไหม
<laughs> ตูนู้นใครจับปลา
เฮ้ยจับไง
จะพูดยังไง
จับไง
ปลาตัวเดียว
ผมว่ามีคนมากวนถ้าไม่กวนมันคงเข้าแหละ
เชฟจับเป็นเปล่า
จับไงลูกจับไง
ยังไม่เห็น
เราไม่อยู่ใช่ไหมกลางคืนน่ะ
ยังไม่เห็นเลยใส่หมวก
มันมีคนคง
ยังไม่วิ่งเลย
มันจะวิ่งได้ไงล่ะลูกมันไม่มีขา
เสร็จมันก็ไม่มีอะไรเข้า
เดี๋ยวมันวิ่งนี่
พ่อใหญ่
อ่ะ
พอมา
ดูยาย
เอาเชฟ
กวนเสร็จมัน
กับหลานจะ
จับดู
ก็ไม่มีอะไรเข้าแล้ว
ดูยายกับหลานจับปลา
อืม
นี่ยายจับได้ นี่มันดิ้น
ไปเล่นน้ำ
ป้า
พ่อใหญ่เขามีอะไรนะมีลานหิน
เป็นยังไงลูกเป็นยังไงบอกสิ
ก็ทำให้จับ
เป็นไง
นี่
เอาเช็ดแม่เช็ดแม่อ่ะ
มีรอบ
มือเปื้อนอ่ะเช็ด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 
ไปไปขึ้นรถ
ไป
มันวิ่ง
มันวิ่งยังไงอ่ะปลาขึ้นรถแล้ว
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไป
เร็วไปเร็วไปต่อเร็ว
ปลาขึ้นรถขึ้นรถ
เอาเชฟจับตัวนี้ เชฟจับเป็นเปล่า โอ้ยไม่จับไม่จับ
พี่ไอจะขับหรือให้ผมขับผมเอ้ยผมเอ้ยขับไม่ได้แล้วเละแล้ว
ไม่จับ
อย่าไปจับปากกาเด้อมันมีน้ำ
ครับ
นี่จับตัวนี้
ครับอ่ะ
ปลาหมอมัน
ถ้า
ปักมือนะปลาหมอ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวอุบล นะครับในช่อง เอ็ม สแลชบ้านนอกนะครับ ทีมงานบ่าวอุบลก็
ตูนจับ
วันนี้ถือ โอกาสดีนะครับเป็นวันหยุดยาวก็เลยมาถ่าย
ไม่จับ ขึ้นรถเลยไม่จับ
ถ่ายทำพิถีชีวิตคนภาคอีสานนะครับ วันนี้ก็ พาครอบครัวนะครับพี่ป้าน้าอาคุณตุกคุณลุงนะครับ มาทำหากินแบบธรรมชาติธรรมชาติให้ดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอุบลนะครับมีข้อเสนอแนะนำอะไรก็
ไม่ให้เจ้ารอดยากาศ
คอมเมนต์มาครับผม ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับผม
กลัว